เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกัน สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย โดยได้อัปเดตว่าโรงงานน้ำตาลหลายแห่งในพื้นที่แหล่งอ้อยทางอีสาน ได้ทยอยออกประกาศแจ้งวันจ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า พี่น้องชาวไร่อ้อยส่วนใหญ่จะเรียกว่าเงินตามนะคะ ในอัตราที่คณะกรรมการบริหารหรือกบได้ให้การรับรองไว้เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ข้อมูลอัปเดตณวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีรายชื่อโรงงานน้ำตาล สิบ แห่งที่ออกประกาศแจ้งการจ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย ปี หกสี่ทับหกห้า ซึ่งก็ประกอบด้วย คอนบุรี สหเรือง สีคิ้ว วังสะพุง น้ำพอง ภูหลวง อุตสาหกรรมน้ำตาลอีสาน ภูเขียว ภูเวียง สุพรรณบุรี การคำนวณค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปี หกสี่ทับหกห้า เนื่องจากการเพิ่มมูลค่าน้ำตาลต่อตันอ้อยนะคะ และต้นทุนการจัดการอ้อยที่เกิดขึ้นจากแต่ละเขตทำได้ไม่เท่ากัน ส่งผลให้ราคาอ้อยที่ได้ เมื่อครบปีการผลิตตัดรอบวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอัตราแตกต่างกันนะคะ ทีนี้มาดูรายละเอียดคร่าวๆของแต่ละบริษัทแต่ละโรงงานนะคะ เริ่มกันที่บริษัทสหเรืองจำกัดนะคะ โดยจะ โอนจ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงงานน้ำตาลคอนบุรีนะคะ จะโอนจ่ายผ่านบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยาในวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนสาขาวังสะพุงนะคะ โดยจะโอนจ่ายในวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงงานน้ำตาลสีคิ้วนะคะ จะโอนจ่ายผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะโอนจ่ายให้ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนสาขาน้ำพองนะคะ โดยกำหนดจ่ายในวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงนะคะ กำหนดจ่ายในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนี้แอดจะแจ้งเฉพาะวันที่จะโอนจ่ายของแต่ละโรงงานนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ อัปเดตล่าสุด สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก